ขันทิเบตต่างจาก crystal bowl ยังไง
Crystal bowl ก็คือทำจากคริสตัลค่ะ ส่วนขันทิเบตนั้นทำจากโลหะ 7 ชนิดตามจักระค่ะ ฉะนั้นขันทิเบตเนี่ยเขาจะมีความหนัก จะมีแรงสั่นสะเทือนที่ดีเข้าไปได้ถึงระดับลึกค่ะ เพื่อไปจัดระเบียบพลังงานในร่างกาย และไป unblock พลังงานลบๆออกจากร่างกายเราได้ดีนั่นเองค่ะ ประโยชน์ต่างกันไหมก็คือขันทิเบตเนี่ยมันจะเหมาะกับการที่จะทำบำบัดมากกว่า คือเขาจะเข้าไปช่วยในการปรับสมดุลพลังงานทั้งร่างกายและก็จิตใจค่ะ
เสริมนิดนึงนะคะคือเสียงขันหรือว่าเสียง
ว่า
crystal bowl ที่เวลาเราเปิดฟังใน YouTube หรือว่าในแพลตฟอร์ม Spotify อะไรต่างๆเนี่ย มันไม่เหมือนกับการที่เรามาสัมผัสจริงๆนะคะ เพราะว่าพอไปสัมผัสจริงๆ เราจะได้รับแรงสั่นสะเทือนจากขันจริงๆ ตอนที่ไปทำ sound bath นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราฟังจากผ่าน
อือฮึ
YouTube หรือ Spotify เหมือนกับคลื่นอ่ะ มันไม่สะเทือนไปทางร่างกาย
อือฮึอืม
มันเลยอันนี้คือความต่างว่าทำไมเราไม่ฟัง YouTube ก็ได้ล่ะอะไรเงี้ย เพราะว่าคลื่นมันส่งไปไม่ถึงระดับลงลึกระดับเซลล์นั่นเองนะคะมันเป็นเหตุที่จะต้องมาเจอครูเป้ตัวเป็นๆที่สตูดิโอของครูเป้นั่นเองนะคะ
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดว่าอยากสัมผัสคลื่นเสียงที่เข้าไปช่วยบำบัดลงลึกระดับเซลล์ในร่างกายนะคะ
อืม
ต้องมาเจอครูเป้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ